โอเค สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับกลับมาแล้วคะแนนออกแล้วนะครับ จริงๆพี่ว่ามันออกสักพักแล้วแหละ แต่พี่ว่าพี่เพิ่งมีเวลาทำโอเค อันนี้คือจะเป็นคะแนนของกสพทปี 66 นะครับ โอเค เรามันเฟ้อขนาดไหน เรามาดูกันนะครับ เขาประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว โอเค อ่ะ น้องๆ ดูกันครับ อยู่ที่ขอนแก่น ม.ขอนแก่นขึ้นเป็น 64 เลย โอ้โห ขึ้นเยอะมากน้องๆ ปกติขอนแก่นเนี่ย ไม่น่าจะขึ้นเยอะขนาดนี้นะ ขึ้นเป็น 64 จุฬาล่อไป 72 ครับ โอเค แล้วก็พี่เอาแบบเด่นๆแล้วกันนะเชียงใหม่ 64 น้องๆดูตามเลยนะครับ แล้วก็ธรรมศาสตร์อยู่ที่ 66 นเรศวรดี ขึ้นเป็น 62 เลยอ่ะ ปกตินเรศวรจะอยู่ที่ราวๆ 57 นะครับ ปีนี้ขึ้นเป็น 62 บวกเท่าไหร่เนี่ย บวกเกือบ 5% เยอะอยู่นะน้องๆ โอเค รามา 68 ศรีราช 68 นะครับ มาเราไล่ไปกัน โอเค รังสิตราชวิทยเอ้ย รังสิตอยู่ที่ราวๆ 57 โอเค รังสิต มสว มสว ขึ้นเป็น 62 เลย ปกติมสว จะอยู่ที่ 59 ถึง 60 นะครับ บวกประมาณสัก 2% นะครับ อย่างนี้ โอ้โห สงขลาก็บวกเยอะ 62 เชียวน้องๆ วชิระ 65 นะครับ พระมงกุฎไล่ไปเรื่อยๆเลยน้องๆ พระมงกุฎอยู่ที่ 59 นะ อันนี้ต่ำสุดนะครับ เพศหญิงอยู่ที่ 61 มา ไปดูพร้อมพี่เลยนะ อันนี้คือสุรนารี 60 มบู 60 แม่ฟ้าหลวง 61 สยาม 55 อันนี้เป็นคณะแพทย์เหรอ อ๋อ เป็นของเอกชนน้องๆ 55 เวสเทิร์นอยู่ที่ 51 นะครับ แต่เป็นเอกชน เอาละ หมดแล้วเหรอ แพทย์หมดแล้วน้องๆ โอเค แพทย์บอกว่า เดี๋ยวพี่ค่อยสรุปแล้วครับนะ เดี๋ยวค่อย อันนี้เป็นปี 66 นะ เดี๋ยวพี่จะเปรียบเทียบระหว่างปี 65 แล้วปี 64 ด้วย แล้วดูว่ามันบวกไปกี่เปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ทำนายแนวโน้มสำหรับรุ่นน้องเด็ก 67 นะครับ ว่าลักษณะของข้อสอบเนี่ยน่าจะยากขึ้นหรือน่าจะง่ายลงอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะมาประเมินกันครับว่าแนวโน้มของคะแนนเนี่ยมันมีการกระโดดมากน้อยแค่ไหนนะ อ่ะ หมอพักไว้ก่อนนะ หมอประมาณนั้น โอเค มาลองขอเป็นทันตะบ้าง ทันตะขอเป็นอีกสีหนึ่ง ทันตะจุฬานะครับ 66 นะ เยอะอยู่นะน้องๆ มหิดลอยู่ที่ 64 แล้วก็เชียงใหม่อยู่ที่ 62 ทันตะเชียงใหม่ ทันตะสงขลาอยู่ที่ 60 นะครับ โอ้โห รู้สึกว่าจะต้อง 60 ขึ้นทั้งนั้นเลยอ่ะ 62 มสว ขึ้นเป็น 62 นะ ปกติ 59 ก็ติดแล้วนะ มสว อ่ะ อันนี้ขึ้นเป็น 62 นะครับ ขอนแก่นอยู่ที่ 61 นะครับ แล้วก็ธรรมศาสตร์ 62 นเรศวรอยู่ที่ 59.7 ก็คือกับ 60 โอเค ไปครับ เลื่อน ทันตะตรงไหนอีกบ้าง 6 42 อ๋อ เอกชน เอกชน เอกชนจะอยู่ที่ราวๆ 40 กว่าๆนะครับ อยู่ในช่วง 40 ถึง 50 โอเค หมดแล้วเหรอ ทันตะมีอยู่แค่นี้เหรอเนี่ย หมดแล้วครับน้องๆ ไปสัตตะต่อนะครับ สัตวแพทย์จุฬา56ก็ติดแล้วนะครับ56ก็ของเกษตรใกล้ๆกันนะเกษตรกับจุฬาเฮ้ยน้องดูตรงนี้อันนี้คือช่องแรกเนี่ยคือคะแนนสูงสุดนะครับ66แสดงว่ามันจะมีไอ้เจ้าเด็กน้อยที่บอกว่าติดสัตวแพทย์จุฬาแล้วก็ติดแพทย์ด้วยดิเนี่ย มี66ด้วยประมาณนั้นแต่ว่าน้องเขาน่าจะชอบสัตวแพทย์นะ <laughs> โอเคตามความชอบของน้องๆนะครับเอาล่ะ ขอนแก่น อยู่ที่54นะนี่คือสัตตะนะสัตตะเชียงใหม่อยู่ที่55รู้สึกว่าถ้าเป็นสัตวแพทย์นะครับจะอยู่ที่ราวๆ55เยอะนะเนี่ยเดี๋ยวพี่ค่อยทำแนวโน้มคะแนนนะครับอันนี้เป็นเอกชนอยู่ที่48มหาสารคาม53มี51ราชมงคลโหมีแต่สถาบันใหม่ที่พี่ไม่เคยรู้ด้วยเหมือนกันนะเนี่ยสงขลาอยู่ที่53นะครับ โอเคอ่ะหมดแล้วเหรอสัตวแพทย์มีอยู่แค่นี้ สัตวแพทย์โอเคต่อไปก็คือเภสัชแล้วครับอันนี้คือจะเป็นสิ่งที่น้องๆหลายคนกำลังเล็งใช่ไหม เภสัชจุฬาอยู่ที่59นะครับสาขาบริบาลนะครับแล้วก็สาขาอุตสาหการอยู่ที่ 57.9 อยู่ที่ราวๆ57 59นะมหิดลอยู่ที่ประมาณ57โหมันจุด9มันก็ราวๆ58นะน้องๆ ประมาณนั้นเชียงใหม่อยู่ที่55มสวราวๆ56 55นะครับธรรมศาสตร์57อันนี้มหาสารคาม54มบู51ก็ติดแล้วจริงหรือ นะครับแล้วก็เอกชนอยู่ที่43หัวเฉียวอยู่ที่49นะครับอันนี้พายัพเอกชน โอเคราวๆนี้แล้วก็ อุบลนะครับแล้วก็สงขลาแบ่งเป็น2อัน อยู่ที่ราวๆ53ขึ้นนะแต่ก็จะมีแบบมบูที่เป็น51โอเคพี่ตีประมาณ53นะครับขึ้นไปแล้วกัน โอเคอ่ะอันนี้คือของปี66ล่าสุดนะครับนี่ประกาศอย่างเป็นทางการโอเคอ่ะแล้วเราก็จะมาเปรียบเทียบกับปี65นะครับแล้วก็อันนี้คือของปี65นะอันนี้คือของปี64โอเคแต่ว่าเราไม่ดูตรงนี้หรอกน้องๆเพราะว่าตัวเลขมันเยอะพี่ทำมาให้แล้วนี่เป็นไงดูง่ายขึ้นกว่าเยอะเลยนี่ครับ เต็มๆนี่ คะแนนสถิติต่ำสุดของหมอนะครับมาเราจะมาไล่กันนะครับเริ่มจากของจุฬาก่อนนะน้องลองสังเกตดูว่า จากปี65เนี่ยไป66เนี่ยบวกกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เราเยอะอยู่นะ ใช้สีเหลืองเขียนดีกว่าสีเหลืองน่าจะเห็นชัด โอเคเนี่ย บวกราวๆเกือบ 6% เลยนะพูดเป็นเล่นบวกเยอะอยู่นะ 6% นะครับแต่ว่าถ้าเป็นปี64เนี่ยจะอยู่ ใกล้ๆกับใกล้ๆกันโอเคเดี๋ยวขออธิบายภาพรวมก่อนดีกว่าน้องๆโอเคนะอันนี้คือพี่จะเรียงลำดับแต่ว่าจะเอามาจากไอตัวหน้าเมื่อกี้แหละนะครับแต่ว่าคัดเฉพาะ สถาบันที่แบบน้องๆเนี่ยนิยมเข้ากันเยอะนะครับอาจจะไม่ได้เอามาครบทุกสถาบันนะพี่จะแบ่งเป็นกลุ่มนะแบ่งเป็นคลาสเลยแหละคลาสก็คือคลาส A1 A2 A3 ส่วนใหญ่คลาส A ก็คือจะอยู่ในกรุงเทพใกล้ๆกรุงเทพกันในกรุงเทพหรือใกล้ๆกรุงเทพนะครับ A1 เนี่ยก็คือจะเป็นยอดฮิตนะครับ3สถาบันที่แบบเด็กน้อยอยากเข้ากันเยอะมากที่สุดก็คือจุฬาศิริราชรามาเลยอ่ะต่อมารอบที่2ก็จะเป็นวชิระธรรมศาสตร์มสวนะครับแล้วก็รอบ3จริงๆก็ไม่เชิงรอบ3หรอกแต่ก็คืออยู่ในกรุงเทพแบบพอของพระมงกุฎชายหญิงนะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นรอบนอกคือรอบต่างจังหวัดนะครับก็คือเชียงใหม่ขอนแก่นนเรศวรสงขลานะครับ <coughs> แล้วก็ ของรัฐอีกอันนึงก็คือจะเป็นของแม่ฟ้าหลวง นะครับแม่ฟ้าหลวงซึ่งอันนี้จะเป็น จะค่าเรียนแพงนะ <laughs> มันจะค่าเรียนแพงแต่ว่าเป็นของรัฐแต่ว่าค่าเรียนแพงแล้วก็ตามด้วยเอกชนนะครับรังสิตมสยามมามีอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์กันนะครับว่า คะแนนเนี่ยมันกระโดดเยอะไหมนะครับว่าปี66เดี๋ยวเฟอร์เยอะไหมเริ่มจากคณะแพทย์ก่อนนะมาเรามาเริ่มกันโอเคอย่างแรกเลยก็คือน้องลองดูว่าปี64เนี่ยคือ72กับ72เนี่ยแสดงว่าเขาเคยมีมาอยู่แล้วนะครับแสดงว่าแนวโน้มเนี่ย สังเกตดูว่าปี64กับ66เนี่ยมันใกล้เคียงกัน เราอยู่ที่67 68นะครับมีแต่ปี65เนี่ยที่มันแบบแปลกกว่าชาวบ้านเขานั่นก็คืออันนี้มันฝืดน้องๆปี65ถือว่าข้อสอบมันยากไงประมาณนั้นเพราะว่าตั้งแต่ข้อสอบที่เริ่มประยุกต์กันตั้งแต่ปี64แล้ว65เนี่ยประยุกต์มากๆเลยแล้วก็มาอ่อนนิดนึงของปี66เนี่ยทำให้คะแนนเฟ้อขึ้นไปใหญ่นะครับปี67เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่ามันจะไม่ยากขึ้นหรือน้อยลงนะครับ โอเคโดยรวมก็คือคะแนนเนี่ยมันเริ่มเข้าลูกเข้ารอยแล้วก็คือ จะอ้างอิงจากปี66แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเด็ก67นะอ้างอิงจากปี66เลยนะครับโอเคนะวชิระเนี่ยอยู่ที่65 62ตอนนี้โอเคเพราะนั้นพี่ขอตั้งไว้เลยนะสำหรับน้องๆที่อยากได้จุฬาศิริรามาครับน้องต้อง68ขึ้นนะครับ เมื่อก่อนอ่ะพี่บอกว่าหมอติดประมาณสัก60 60ขึ้นใช่ไหมอันนี้คือถ้าน้องจากหวังตรงนี้ต้อง68ขึ้นแล้วอ่ะคือปรับ baseline ใหม่เลยนะ68ขึ้นนะส่วนถ้าอยากได้แบบวชิระธรรมศาสตร์มสวอันเนี้ยน้องลองดูเห็นปะ ต้อง66นะครับ66ขึ้นไปนะตั้งเลยนะ66ขึ้นไปนะครับถึงจะได้นะครับโอเคนะส่วนพระมงกุฎเนี่ยอันนี้ก็โอเคยังได้อยู่ราวๆสัก60 62 63แต่ว่าตั้งไว้62แล้วกันเพื่อความชัวร์นะครับประมาณนี้แล้วก็รอบที่เป็นต่างจังหวัดนะครับตัวนี้น้องสังเกตดูดิมันจะอยู่ที่ราวๆ65 62เพราะนั้นตัวนี้พี่ขอตั้งเลยนะก็คือถ้าเป็นของต่างจังหวัดอ่ะน้องตั้งประมาณสัก62ถึง65โอเคราวๆเลยก็คือถ้าอยากติดจริงๆอ่ะตั้ง65ครับฟิกเลย65นะครับถ้าเมื่อก่อนอ่ะพี่เคยบอกว่าถ้าจะเอาติดหมอให้ได้ใช่ป่ะคือควรได้60แต่ว่าปัจจุบันรู้สึกจะไม่ได้น้องจะต้องตั้ง65ขึ้นไปแล้วนะครับ65ถ้าอยากได้แบบพวกจุฬาศิริราชก็คือ68ขึ้นประมาณนี้ดีกว่าจำง่ายๆก็คือโฟกัสไว้ที่65 62มีลุ้น62มีลุ้น65เอาให้ได้ตั้ง65ให้ได้ถึง65ก็คือติดได้แน่ๆนะครับ ใช่ประมาณนั้นแล้วก็ ถ้าจะแบบว่าถ้าต่ำกว่า 62 ก็คือจะพอมีลุ้นแบบกรุ๊ป C นะครับก็คือค่าเรียนจะแพงหน่อยประมาณนั้นแล้วก็ของเอกชนก็จะอยู่ที่ 59 61 เอกชนก็ไม่ได้แบบคะแนนน้อยน้องๆก็คือต้องใช้ความพยายามเยอะเหมือนกันนะครับเพราะนั้นดูจากแนวโน้มคะแนนแล้วเนี่ยก็คือคะแนนค่อนข้าง ขึ้นแล้วเราอาจจะต้องปรับโฟกัสใหม่เลยนะครับว่า โดยรวมเลยก็คือถ้าอยากติดหมอนะพี่ขอสรุปข้างบนเลยนะครับ เอานะมาเดี๋ยวเราจะไปทันตะต่อนะหมอเนี่ยพี่ขอแบ่งเป็น3ช่วงคะแนนแล้วกันนะก็คือราวๆ60นะครับ62 65นะ ใช่แล้วก็68โอเคมีให้ทั้งหมด3ให้น้องเลือกทั้งหมด3เกรดแต่พี่จะให้น้องตั้งไว้ที่เกรดนี้65ครับทำให้65ติดโอกาสติดเยอะถ้า62ถึง65ก็ยังมีโอกาสลุ้นอยู่ประมาณนั้นนะครับ62ถึง65มีโอกาสลุ้น68ถ้าอยากได้พวกจุฬาศิลามาคือต้อง68ขึ้น60ยังมีโอกาสได้อยู่แต่ว่าอาจจะเป็นรอบนอกหรืออาจจะเป็นเอกชนนะครับประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยช่วงที่น้องจะได้พี่ตั้งเลยนะถ้าอยากได้ในกรุงเทพนะครับกรุงเทพก็คือจะต้องอยู่ในช่วงนี้ ใช่หรือว่าใกล้กรุงเทพอยู่ที่65ถึง68นะครับส่วนถ้าเป็นตจว ต่างจังหวัดก็คือ62ถึง65อันนี้ fix ไว้เลยนะ fix ใหม่เลยนะโอเคนะครับแล้วก็ถ้าเป็นของเอกชนจะอยู่ที่60ถึง62ประมาณนั้นอ่ะ fix ไว้ใหม่เลยน้องเด็ก67นะครับตามนี้อ่ะหมอผ่านไปต่อไปเรามาดูทันตะบ้างครับทันตะก็คือ 66.82 เยอะนะเนี่ย ปีนี้บวกตั้งเท่าไหร่เนี่ยกระโดดมา 4% โอ้โหเยอะอยู่โอเคนะอ่ะมาเดี๋ยวขออธิบายภาพรวมก่อนทันตะเนี่ยถ้าตามลำดับที่เขานิยมเรียนกันนะครับก็คือแบบเป็นกรุ๊ปนะครับกรุ๊ป A ก็คือกรุ๊ปที่แบบยอดนิยมก็คือจะเป็นทันตะจุฬาทันตะมหิดลนะกรุ๊ป2พี่จะให้เป็นธรรมศาสตร์กับมสวนะครับเป็นกรุ๊ปที่2โอเคต่อมากรุ๊ปต่างจังหวัดกรุ๊ป B นะครับก็จะเป็นเชียงใหม่ขอนแก่นนเรศวรสงขลาแล้วก็ สุรนารีเนี่ยยังเป็นของรัฐนะแต่ว่าค่าเรียนแพงนะครับ แล้วก็เอกชนนะรังสิตเวสเทิร์นเนชั่นประมาณนี้นี่คือของทันตะนะครับโอเคเราสังเกตดูว่าทันตะเนี่ยถ้าอยากจะได้ในตัวจุฬามหิดลนะน้องต้องตั้งราวๆสัก66ขึ้นนะครับ หรือว่า65ก็ได้แต่เดี๋ยว64ตั้ง65ก็ได้โอเค66อาจจะเหนื่อยไปอ่ะสัก 65% ถ้าอยากได้จุฬาก็คือ66ขึ้นไปนะจริงๆเขาตั้ง68ไปเลยก็ได้นะโอ้โหอ่ะทันตะ65นะครับถ้าอยากได้กลุ่ม A นะกลุ่ม2อยู่ที่ราวๆ62ถึง63นะครับ ประมาณ63ถึงจะได้ดูคะแนนน้องดูคะแนน ขึ้นจากปีทั้ง64แล้วก็65เลยนะครับ ปี66นะแล้วก็ไหนลองดูทันตะเชียงใหม่ขอนแก่นน้องสังเกตดูดีว่ามันขึ้นหมดเลยนะถึงแม้ว่าปีนี้มันจะลดลงไปบ้างเพราะว่าปี65มันจะยากนะครับสังเกตดูว่าขึ้นทุกอันเลย ดังนั้นโฟกัสทันตะที่เราเคยตั้งไว้ก็คือ ตั้งไว้แบบ60กว่าๆ60นิดๆเนี่ยดูท่าทางถ้าเราอยากติดจริงๆพี่ต้องตั้ง63นะครับทันตะเนี่ย63นะครับ63ก็คือจะมีโอกาสได้นะแล้วถ้าเป็น60เนี่ยก็คืออาจจะลุ้นได้รอบนอกนะประมาณเนี้ย โอ้เอกชนราวๆสัก50ก็ติดแล้ว ไม่ถึง50โอเค เอาละอันนี้58โอเคเอาละมาน้องๆตั้งใหม่ โอเคนะอยากได้ทันตะนะครับพี่ fix ไว้นะพี่ขอให้ช่วงคะแนนอยู่ที่63นะครับ65นะ โอเคนะแล้วก็60นะครับโอเคแบ่งตามนี้นะพี่อยากให้เรา fix ไว้ที่63นะครับ หมอ fix 65นะทันตะ fix 63ไว้นะน้องๆปรับ baseline ใหม่เลยนะอยากติดทันตะท่องไว้เด็ก67นะครับ63ขึ้นถ้าอยากได้ดีหน่อยก็คือต้องตั้งไว้ที่65นะครับ63ถึง65จะมีโอกาสติดในตัวดีๆหน่อยก็คือในกลุ่ม A กลุ่ม2กลุ่ม1กลุ่ม2อ่ะก็คือในกรุงเทพที่แบบ หรือรอบใกล้ๆกรุงเทพนะครับประมาณนี้อยู่ที่63กับ65นะทันตาติดแน่ๆนะครับส่วนถ้าเป็น60ถึง63อันนี้ต้องลุ้นหน่อยลุ้นต่อจว ใช่ถ้าเป็นเอกชน50ก็ยังพอมีลุ้นมั้งเพราะว่าปกติเอกชนนะค่าเรียนของทันตาจะแพงกว่าหมอนะ เพราะว่าอุปกรณ์มันแพงน้องๆค่าเรียนนั่นแหละประมาณนั้นโอเคเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าโอเคท่องไว้ทันตา63นะครับหมอตั้งไว้ที่65นะ โอเคอ่ะผ่านนะน้องๆโอเคต่อไปครับสัตตะนะครับ สัตตะเนี่ยลองดูว่าปี66เนี่ยคือคะแนนค่อนข้างขึ้นนะเมื่อเทียบกับปี64แล้วก็65เนี่ยเห็นปะปกติเนี่ยสัตตะทั้งของจุฬาเกษตรมหิดลเนี่ยจะ ราวๆ50ต้นๆ51 52นะดูปีนี้ดิ6 56เลยนะแบบพุ่งกระสุดฉูดมากนะแบบบวก 10% เนี่ย โอเคอ่ะเดี๋ยวขออธิบายภาพรวมก่อนในกลุ่มของวงการสัตวแพทย์นะครับที่เขาจะบอกว่าโอเคนั่นกันก็คือกลุ่ม A ครับ จุฬากับเกษตรเนี่ยจะพอๆกันนะครับประมาณนั้นพอๆกันแล้วก็มหิดลตามมาจริงๆมหิดลเนี่ยเปิดทีหลังนะของสัตตะนะครับเพราะว่ามหิดลจะเน้นในเรื่องของสายการแพทย์เป็นหมอคนแต่ว่าสัตตะเนี่ยจะเปิดทีหลังดังนั้นเนี่ยที่เขาจะนิยมก็คือจะเป็น2อันแรกนะครับถ้าติดได้ก็คือเก่งนั่นแหละโอเคนะแต่ว่าของมหิดลมันอยู่ ในตัวเมืองไงประมาณนั้นโอเคเพราะนั้นคะแนนก็จะค่อนข้างสูงนะครับต่อมากลุ่ม B ก็คือกลุ่มตจวครับต่างจังหวัด สำหรับน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วก็โอเคก็คือจะอยู่ใกล้เมืองของน้องนั่นแหละนะครับอันนี้พี่เทียบจากตัวกรุงเทพนะโอเค อยู่ที่44ราวๆ44นะครับใช่แต่พอมาปี66เนี่ยดูดิ ขึ้นเป็น55เลยนะน้องๆเพราะนั้นเอาเลยก็คือเหมือนกับว่าสัตตะเนี่ยถ้าอยากติดสัตตะตั้งไว้ที่55นะครับ55นะถึงจะมีโอกาสได้นะถ้าเอาอยากได้แบบดีๆก็คือตั้งสักประมาณ56 57ก็ได้นะครับประมาณนี้แต่ว่า fix ไว้55 55ขึ้นไปท่องไว้55ขึ้นไปนะเนี่ยราวๆ53เนี่ยน้องดูดิแบบทุกปีเนี่ย คือปีนี้เป็นปีที่แบบว่าหรือว่าคนเรียนสัตตะมากขึ้นไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเมื่อก่อนคะแนนมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับอันนี้คือของเอกชนนะเทคโนโลยีมหานครนะครับเนี่ยขึ้นตั้ง48โอเคเพราะนั้นสรุปสัตตะนะน้องๆที่อยากได้สัตวแพทย์นะครับ55ครับท่องไว้ครับอยากได้สัตตะ55ถึง57ก็ดีนะครับประมาณนี้ ถ้าอยากได้ในกรุงเทพท่องไว้ช่วง55ถึง57นะหรือถ้าบอกว่าไม่ไหวจริงๆก็คือ50ถึง55เนี่ยยังมีโอกาสติดอยู่ นะครับอยู่ในช่วงนี้50ถึง55ยังมีโอกาสติดอยู่นะ โอเคแต่ว่าดูคะแนนส่วนใหญ่แล้วมันจะต้องราวๆ53ขึ้น 53 ขึ้นนะน้องๆเราๆ53 ขึ้น เพราะนั้นตั้งไว้ 55 ขั้นต่ำคือ 53 ถ้าดีที่สุดคือ 57 นะ โอเคผ่านนะของสัตวแพทย์ไปต่อครับ อันนี้แหละคณะที่แบบน้องๆแบบวอนกันเยอะ นั่นก็คือเภสัชนะครับ มา เรามาดูกัน โอเค เริ่มจากตัวกรุ๊ปไลน์ของตัวเภสัชก่อนนะ ก็อย่างแรกเลยก็คือจุฬามหิดล <laughs> ใช่ไหมน้องๆ อยากได้เภสัชอะไร จุฬามหิดล โอเคอะที่วงเล็บไว้คืออะไรทำไมจุฬามี 2 อัน โอเค จุฬาเนี่ยมันจะแบ่งสายเลยน้องๆ ปกติเภสัชมันจะแบ่งเป็น 2 อันนะครับ2สายก็คือสายบริบาลกับสายอุตสาหการ หรือว่าอุตสาหกรรมมาแหละคำถามคือมันต่างกันยังไง ก็คือบริบาลเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือที่น้องเคยเห็นนะเภสัชโรงพยาบาลเนี่ยครับทำงานโรงพยาบาลจ่ายยาที่น้องเห็นตามโรงพยาบาลอ่ะ เดี๋ยวรายละเอียดของเภสัชเดี๋ยวพี่อาจจะทำคลิปแยกนะสำหรับน้องๆเนี่ยรู้สึกต้องการอยากจะเรียนเภสัชมากขึ้นนะก็จะได้แบบลงลึกเลยว่าแต่ละสายเภสัชแบ่งเป็นสายอะไรบ้างครับ จะมีโรงพยาบาลใช่ป่ะแล้วก็ร้านยาอะไรพวกเนี้ยจริงๆมันมีมากกว่านี้นะแต่ว่าเอาพื้นๆไว้ก่อนก็คือมี 2 อัน ส่วนอุตสาหกรรมจะเป็นพวกโรงงานนะครับหรือบริษัทยา เป็นพวกผลิตยาอะไรประมาณนั้นตรวจยาตรวจคุณภาพการผลิตยานะครับแล้วแต่ว่าน้องชอบไหนชอบอะไร ของจุฬาเขาจะให้น้องเลือกเลยตั้งแต่ปี1นะครับแล้วของมหิดลอ่ะของมหิดลขึ้นปี4ครับไม่ใช่ขึ้นปี4จบปี4ขึ้นปี5ค่อยเลือกนะครับเขาจะเอาเกรดมาวัดกันว่าน้องจะไปทางด้านไหนมากกว่ากันนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะพอๆกันนะครึ่งๆประมาณนั้น โอเคเอาละ เรามาดูกรุ๊ป2ครับกรุ๊ป2จะเป็นธรรมศาสตร์นะครับธรรมศาสตร์เนี่ยค่าเรียนจะแพงหน่อยนะน้องๆโอเคแล้วก็มสวจะแบ่งเป็นบริบาลกับอุตสาหการนะครับดังนั้นของเภสัชธรรมศาสตร์เนี่ยจะแบ่งตอนเหมือนมหิดลนะก็คือขึ้นปี5ก็คือจบปี4นะครับขึ้นปี5ถึงจะแยกสายนะว่าจะเอาไปสายบริบาลหรือว่าสายอุตสาหการถ้าเป็นของมสวก็เหมือนจุฬาก็คือเลือกตั้งแต่ปี1เลยว่าน้องจะเอาสายไหนนะครับแล้วแต่ความชอบนะว่าน้องอยากไปสายโรงพยาบาลหรือว่าสายผลิตนะครับโอเคนะประมาณนั้น ของธรรมศาสตร์ลูกศิษย์พี่ที่สอบติดเภสัชธรรมศาสตร์ ตอนนี้ขึ้นปี4นะครับเขาบอกว่าเภสัชธรรมศาสตร์เนี่ยมันแยก2สายจริงน้องๆแต่ว่า สายที่เปิดรับสายบริบาลเนี่ยจะน้อยกว่านะครับอันนี้ข่าววงใน โอเคนั่นหมายความว่าถ้าน้องที่อยากติดเรียนเภสัชธรรมศาสตร์แล้วอยากเป็นสายบริบาลเนี่ยอันนี้อาจจะต้องไฟเยอะหน่อยคือจะต้องสู้เยอะหน่อยต้องทำเกรดเยอะหน่อยเพราะว่า เขามีเปิดตำแหน่งของบริบาลค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับตัวสายอุตสาหการนะอันนี้ของธรรมศาสตร์นะครับโอเคนะน้องต้องศึกษารายละเอียดด้วยนะส่วนของมหิดลเต็มที่มหิดลเนี่ยคือได้ทั้ง2อันก็คือมีอาจารย์ฝ่ายอาจารย์ที่ของฝ่ายบริบาลเยอะแล้วก็ของอุตสาหการเยอะนี่เขาก็จะเปิดได้เต็มที่หน่อยประมาณนั้นนะครับ โอเคของเชียงใหม่แน่นอนว่าที่ไม่มีเขียนแสดงว่าเขาก็คือเลือกสายตอนจบปี4ขึ้นปี5นะครับส่วนสงขลาก็คือแบ่งนะครับแบ่งเลยอันนี้คือกรุ๊ป B นะเป็นกรุ๊ปต่างจังหวัดนะครับประมาณนี้แล้วก็กรุ๊ป C ก็คือเป็นของค่าเรียนแพง มันยังเป็นของรัฐอะแต่ว่าค่าเรียนแพงค่อนข้างจะแพงเยอะอยู่แล้วก็เอกชนนะจะเป็นหัวเฉียวพายัพแล้วก็สยามอ่ะเรามาดูกันน้องๆเภสัชนะครับได้เท่าไหร่ถึงจะติดเภสัชน้องๆลองสังเกตดูว่าคะแนนเนี่ยมันกระโดดเยอะนะครับหมายความว่าช่วงนี้ถ้าเป็นของปี64เนี่ยจะอยู่เท่าราวๆ53 55ใช่ป่ะพอเนี้ยดูดิกระโดดมา59เกือบ60เลยอะบวกเยอะมากครับเนี่ยบวกเท่าไหร่จาก3ไป5เนี่ยราวๆ6 5-6% เลยนะ บวกเยอะมากนะครับประมาณนี้น้องแบบวอนเภสัชกันเยอะ <laughs> ประมาณนั้นท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเภสัชน้องสังเกตดูดิ 57.9 57.9 คือ 58 นะครับถ้าอยากได้แบบกรุ๊ป A ดีๆตั้งเลย 58 อยากติดเภสัชต้อง 58 ขึ้นนะส่วนกรุ๊ป2นะครับก็คือเป็นมสวหรือธรรมศาสตร์เนี่ยก็ราวๆ57 ประมาณนั้น 57 เพราะฉะนั้นพี่ตั้งเลยแล้วกันนะก็คือ 57 58 อยากติดนะ 57 58 เนี่ย ของตัวเภสัชนะครับโอเคส่วนถ้า 55 ลงมาก็ยังมีโอกาสได้นะเนี่ยก็เป็นรอบนอกนะครับแล้วก็ 54 53 โอเคแล้วก็เอกชนเนี่ยต่ำกว่า 50 ก็ยังพอมีลุ้นอยู่นะครับแต่น้องเนี่ย 49 แต่ว่าเมื่อก่อนนั้นน่ะมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ปีนี้กระโดดเยอะโอเคเพราะนั้นขอสรุปนะครับเภสัชน้องๆ โอเคตั้ง baseline ไว้นะ fix ไว้เลยนะครับตั้งไว้เลย58นะครับ58 57 58ถ้าอยากจะได้ กรุ๊ป2นะหรือว่าในตัวกรุงเทพเนี่ยให้อยู่ประมาณนี้ไว้ราวๆ57 58ถ้าได้58ได้ยิ่งดีนะครับแล้วอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วง 50 ถึง 55 จะได้มีลุ้นเหมือนกันนะ จะเป็นลุ้นอีกแบบอีกรอบหนึ่งอาจจะลุ้นต่างจังหวัดอันนี้คือช่วงนี้ก็คือได้ถ้าอยากได้ดีๆคือตั้งไว้58นะครับ โอเคนะจบแล้วนะโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือโดยรวมแล้วว่าทั้งหมดของ4คณะ แพทย์ทันตเภสัชสัตวะนะครับว่าน้องๆควรจะได้คะแนนประมาณเท่าไหร่สำหรับเด็ก67เป็นต้นไปตั้ง baseline ใหม่เลยนะเราจะมาเอาแบบเกิน60มาแบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าคะแนนมันเปลี่ยนอ่ะเพราะฉะนั้นเราตั้งแล้วนะเดี๋ยวพี่ขอเขียนอันนึงนะครับ โอเคก็คือที่เราพูดกันนั่นก็คือแพทย์ใช่ไหมเดี๋ยว ตั้งไว้ แพทย์เนี่ยที่พี่ตั้งไว้หน้านี้จะเป็นหน้าสรุปนะน้องๆโอเคแพทย์พี่ตั้งไว้ก็คือถ้าอยากได้ดีๆก็คือต้องตั้ง68ใช่ป่ะ พี่ตั้งเลยนะ68 68 อัพนะครับถ้าอยากได้หมอเนี่ยก็คือ65อันนี้ดอกจันเลยคือเกณฑ์ไว้ที่65ใช่65นะครับแล้วก็ถ้า65เนี่ยมีโอกาสได้ โอเคนะแล้วต่ำกว่านั้นก็คือ63 62เนี่ยได้อยู่นะครับ62ถึง65ยังพอได้อยู่แต่ถ้าอยากได้ดีๆก็คือตั้งไว้65นะครับเพราะนั้นพี่จะถ้าน้องอยากได้หมอตั้งไว้ที่65เดี๋ยวพี่วงไว้ตัวโตๆหน่อย65ต่อไปทันตานะครับ ทันตะเนี่ยน้องตั้งไว้ที่65เหมือนกัน <laughs> จริงๆมันตั้ง63มาแหละแต่ว่าพี่อยากให้เราตั้ง65ประมาณนั้นนะครับ63จริงๆเอาตั้ง63ก็ได้นะ63ก็ติดแล้วทันตะแต่ว่า ตั้งไว้65แบบหมอเลยดีกว่าก็คือ ไงดีอะ แต่ถ้าน้องรู้สึกไม่ไหวตั้งไว้ที่63ก็ได้นะครับ โอเคนะอ่ะหมอคือ65ทันตะ63แต่ถ้าทันตะเอาสัก65ได้ก็ดีนะครับอยากได้รามาก็คือต้อง68ขึ้นโอเคต่อไปเภสัชนะครับ เภสัชเนี่ยตั้งเลย58น้องๆ58 up 58ขึ้นไปนะครับที่อยากจะได้นะโอเคส่วนสตะตั้งไว้ที่55ครับ55โอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คะแนนแบบว่าเป็นตัวหัวหอกแล้วนะก็คือพี่จะไล่เรียงเลยนะครับก็คือ55นะครับ58นะครับไล่เลยนะ63 65ใช่แล้วก็68โอเคไล่เลยนะโอเคนะน้องดูตามไทม์ไลน์เลยนะก็คืออันนี้คือ55เนี่ยคือสัตตะได้ครับ นะครับแล้วก็58เนี่ยก็คือเภสัชนะครับตั้งไว้ตามนี้นะทันตะตั้งไว้ที่65นะครับ ไม่ใช่ทันตะตั้งไว้ที่63ถ้า65ได้ยิ่งดีแพทย์เนี่ยต้อง65แล้วแหละน้องๆเพราะว่า ต่ำ60ไม่ได้ละ60รู้สึกจะไม่พอละอยากได้จุฬาศิลามาต้อง68ขึ้นอ่ะสรุปประมาณนี้ท่องไว้เลยท่องไว้ในหัวใหม่เลยครับเซตใหม่คำถามต่อมาคือเราจะทำไงให้ได้คะแนนไอ้พวกนี้พี่ขอ fix ไว้ที่65แล้วกันนะเพราะว่าดูมันจะง่ายดีนี่พี่คำนวณไอ้ตัวนี้มาให้เล่นๆแล้วก็คือ แพทย์ทันตา 65% นะครับโอเคสมมติว่าถ้าน้องได้ทุกวิชา80หมดเลยนะครับอันนี้คือจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้องได้ข้างหลังปรับถ่วงดุลคะแนนแล้วน้องจะได้ 56% 9% ตัวนี้คือความถนัดแพทย์นะครับซึ่งน้องคงไม่ได้แค่ 9% หรอกมันเต็ม 30% ใช่ป่ะปกติเด็กส่วนใหญ่ก็คือ 15% ขึ้นไปหมดประมาณนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยตัวที่80มันจะยากนิดนึงเพราะฉะนั้นตัว70เนี่ยตั้งไว้70ก็คือ 49% เนี่ยตั้งไว้ทุกวิชา70จะได้แล้ว 49% แล้วบวกความถนัดแพทย์อีก 16% บวกอีก 16% น้องก็จะได้ราวๆ 65% แล้วนะครับตัวสูตรนี้ท่องไว้เลยสูตรนี้พี่ว่าน่าจะง่ายสุดแล้วล่ะก็คือท่องไว้ทุกวิชา70นะครับความถนัดแพทย์ต้อง 16% ขึ้นไปได้65คือติดแพทย์แน่ๆนะครับแล้วต่อมาก็คือถ้าเป็นเภสัชสัตวะนะครับก็ตั้งไว้พี่ fix ไว้ที่60เลยนะเพราะว่าสอบจริงมันจะไม่ถึงนะเพราะเภสัชอยู่ที่58สัตตะอยู่ที่55โอเคสูตรนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งที่ น้องก็ใช้ได้เหมือนกันนะสำหรับเภสัชสัตวะก็คือท่องไว้ทุกวิชา60ครับทุกวิชา60จะได้ 42% นะครับแล้วก็ความถนัดแพทย์อีกสักประมาณ 18% ยากไหมวะ <laughs> ยากไหมเนี่ย 18% ก็ยังพอได้อยู่นะประมาณนั้นเพราะนั้นรวมกันเนี่ยก็คือจะได้ราวๆ 60% นะก็ยังมีโอกาสติดอยู่นะเพราะว่าเวลาสอบจริงต่อให้มาลด 2% ก็จะอยู่ที่ราวๆ58สมมุติความถนัดแพทย์ไม่ได้ 18% ใช่ป่ะได้ 16% น้องก็จะได้อยู่ที่ราวๆ58ก็คือติดเภสัชได้แน่นะครับประมาณนี้ โอเคโดยรวมประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวพี่ค่อยทำต่อแล้วกันอันนี้ก็หวังว่าน้องๆคงจะได้ baseline ใหม่แล้วนะว่าควรจะได้แต่ละวิชาตั้งไว้ที่เท่าไหร่บ้างควรได้แต่ละวิชาเท่าไหร่บ้างสรุปสั้นๆง่ายๆก็คืออยากหมอก็คือทุกอย่าง6ทุกอย่าง70ขึ้นนะครับความสามารถแพทย์ 16% ขึ้นไปส่วนถ้าอยากได้ตั้งแต่เภสัชนะครับก็คือทุกวิชา60ขึ้นนะครับความสามารถแพทย์ก็คือ 16% ขึ้นไปแต่ปกติน้องๆที่เรียนกับความสามารถแพทย์ของพี่ส่วนใหญ่จะ 18% ขึ้นไปนะครับ 20% ค่อนข้างเยอะโอเคเดี๋ยว ในเรื่องของความสามารถแพทย์เดี๋ยวพี่ค่อยเอามาคุยแล้วกันครับเดี๋ยวปฏิทินเดี๋ยวต้องรีบทำแล้วโอเคพี่รีบทำคลิปนี้ออกมาก่อนเพื่อให้น้องๆเนี่ยตื่นตัวมากขึ้นนะครับว่าเราควรจะได้แต่ละวิชาเนี่ยเท่าไหร่กันบ้างครับอ่ะโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับคลิปจะไม่ได้ยาวมากเกิน